โอเคครับแล้วก็แช่หมู ในน้ำส้มสายชูยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาซับให้แห้งนะครับซับให้แห้งเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำหมักเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับก็หมักไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับผมหนึ่งคืนหมักไว้นะครับจะทำให้หมูมีความนุ่มชุ่มชื้นฉ่ำนะครับมาดูครับผลลัพธ์กันครับ นี่นะครับการหมักไว้หนึ่งคืนนะโอเคครับมาถึงวิธีขั้นตอนการอบกันแล้วนะครับเราจะนำนี่นะครับเราก็จะมาอบหมูแดงกันนะครับนี่ครับหมูแดงที่เรา หมักกันไว้นะดี ครับผมวันนี้เราก็เข้าสู่ช่อง InEatCub นะครับก็สวัสดีนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องขอบคุณไมค์ดีๆนะครับจากผู้สนับสนุนของเรานะฮะ ขอบคุณด้วยนะฮะเป็นคุณแม่ของผมเองนะครับเป็นผู้สนับสนุนไมค์นะครับเสียงก็จะดีชัดแจ๋วขนาดนี้นะครับวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันนะครับต้องไปติดตามครับผมไปฮะเราไปทำเมนูกันเลยครับผม นี่ฮะตามมาครับผม นี่นะครับเราก็จะทำเป็นเมนูวันนี้เป็น หมูกรอบหมูแดงนะครับจากแรกอย่างแรกนะครับ เราก็จะนำหมูครับมาหั่นก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ ทำการหั่นหมูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะประการบั้งนะครับบั้งให้เป็นช่องนะครับ ให้เป็นช่องนะครับระหว่างชั้นนะครับ ให้มีความแบบว่า เดี๋ยวจะมีความทำให้หนังฟูหนังกรอบมากขึ้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะ แช่น้ำส้มสายชูไว้ยี่สิบนาทีนะครับเพื่อให้หนังมีการกรอบฟูนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปแช่น้ำส้มสายชูกันเลยครับผม นี่นะครับเราก็จะแช่น้ำส้มสายชูไว้ยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็เทไปเลยครับ เพื่อให้หนังมีการกรอบฟู โอเคครับแล้วก็แช่หมู ในน้ำส้มสายชูยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาซับให้แห้งนะครับซับให้แห้งเสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือหรือทาเกลือทั้งสองด้านนะครับแล้วก็นำเข้าอบนะครับมาดูครับวิธีการ ซับ เลยกันนะ ซับเลยนะครับ เราซับให้แห้งเลยนะครับผม อันนี้เราทำการแช่แล้วครับหนังก็จะมีความแบบว่าเหมือน สวยๆนะฮะ ซับเลยครับ เราซับทั้งสองด้านเลยนะครับผม ขอเช็ดนี้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็จะมาโรยเกลือนะครับฝั่งหนังนะฮะ โรยไปเลยฮะ กระทาให้ทั่วเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะ ทาเกลือนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ
ใช่หรือ
ใช่ฮะทาเกลือทั้งสองด้านครับ ทาเกลือแห้งแล้ว โอเคครับ อ่าหมูกรอบแล้วก็ได้ทำการหมักเรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับจะเป็นวิธีการทำหมูแดงนะครับผมโอเคครับอันนี้ วิธีการทำหมูแดงนะครับก็ไปดูนะครับไปดูขั้นตอนการทำน้ำหมักหมูแดงได้เลยครับ
ครับมาดูส่วนผสมของน้ำหมูแดงจะมีน้ำตาลปี๊บฮะน้ำตาลทรายแดงฮะน้ำตาลทรายขาวก็สามารถใช้ได้ครับจากนั้นซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผม จากนั้นนะครับจัดผงปรุงรสนะครับหรือว่ารสดีนะฮะ แล้วก็ผงพะโล้ครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับผมจากนั้น ใส่เกลือเล็กน้อยฮะ เพิ่มความเค็มอีกนิดนะฮะจากนั้นคนให้น้ำตาลละลายเลยครับผม แล้วก็ใส่สามเกลอนะครับจะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านิดนึงนะครับคนให้เข้ากันเลยนะ แล้วก็ คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นตามด้วยน้ำมันพืชฮะ ลงไปผสมได้เลยครับแล้วก็ตามด้วยสีผสมอาหารสีส้มแดงนะครับ นี่ครับคนให้เข้ากันเลยนะครับส่วนผสมทั้งหมด นะครับคนคนคนโนอันนี้เป็นสีผสมอาหารนะครับที่ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วย ส่วนที่ผมใช้ก็เป็นสันคอหมูนะครับ ติดมันเล็กน้อยนะบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับแล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยนะครับผม
น้ำหมักเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับก็หมักไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับผมหนึ่งคืนหมักไว้นะครับจะทำให้หมูมีความนุ่มชุ่มชื้นฉ่ำนะครับมาดูครับผลลัพธ์กันครับ นี่นะครับการหมักไว้หนึ่งคืนนะครับ นี่นะครับมาดูได้เลยครับมาดูใกล้ๆครับมาดู นี่ดูครับ โอ้โหสีแดงฉ่ำมากเลยนะครับผมน่ารับประทานครับ บอกเลยว่าหมูแดงสูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงสูตรไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ คือสูตรนี้มันสามารถหมักหมูได้ประมาณ สองถึงสาม โลนะครับผมก็ดูปริมาณเราไม่ตายตัวนะครับสำหรับเรื่องสูตรนะนี่ครับสีแดงน่ารับประทานมากเลยนะครับหมูแดง โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปขั้นสู่ เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการอบทั้งหมูแดงแล้วก็หมูกรอบกันเลยครับผมไปฮะโอเคครับมาถึงวิธีขั้นตอนการอบกันแล้วนะครับเราจะนำ หมูของเรานะครับที่เราแช่น้ำส้มสายชูแล้วก็ใส่เกลือแล้วครับเราจะไปลงในหม้อหม้ออบเลยนะครับ เราจะใช้ไฟประมาณนะครับหนึ่งร้อยหกสิบองศาครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราก็มาดูกันว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาอบนิดนึงนะครับไปครับเราก็ใส่ฝาไปเลยครับ นี่ครับมาดูอุณหภูมินะครับเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ แล้วก็ใช้หนึ่งชั่วโมงเอ่อครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับผม อันนี้เราจะปล่อยอบไว้สักพักนึงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า อ่าหนึ่งร้อยหกสิบนาทีครึ่งชั่วโมงมันจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นไงโอเคครับไว้เจอกันนะครับไปครับ นี่นะครับเราก็จะมาอบหมูแดงกันนะครับนี่ครับหมูแดงที่เรา หมักกันไว้นะครับหนึ่งคืนนะครับนี่นะครับบอกเลยว่าสีสันน่ารับประทานมากนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้ออบลมร้อนอบกันนะครับผมแล้วก็มาดูความอร่อยกันเลยนะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปอบกันเลยครับผมไปดูหมูแดงตอนที่มันจุยซี่นะครับครบเวลาสิบห้านาทีนะครับโอเคครับผม
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำราดหมูแดงของเรานะครับ เราจะเอาน้ำหมักหมูนะครับ มาใส่ซอสเย็นตาโฟนะฮะ จากนั้นตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็รสดีนะฮะ หรือผงปรุงรส แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำเล็กน้อยนะครับผม ใส่ลงไปเลยฮะ เติมชูรสนิดนึงนะครับ เพื่อความกลมกล่อม แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับถ้ามันยังไม่ข้นพอยังไม่ถูกใจนะครับ ก็สามารถใส่ เป็นแป้งมันลงไปได้นะครับ เพื่อเพิ่มความข้นหนืดของตัว น้ำซอสของเรานะฮะ มาดูน้ำซุปธรรมดากันต่อเลยนะครับผมก็จะเอาน้ำเปล่า ตั้งไฟนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยนะครับ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันเลยนะครับผม อันนี้เป็นน้ำซุปแบบไม่มีกระดูกนะครับ
โอเคครับนี่นะครับ เราก็จะมาจัดจานกันเลยนะครับผมเราจะ เป็นต้นหอมนะฮะแล้วก็แตงฮะ แตงจัดเลยนะครับ นี่ไว้ข้างจานเลยนะครับ แตงครับแตง แตงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะฮะราดหมูกรอบนะฮะ ดูสิครับน่าทานมากฮะ นี่นะครับ ก็เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันเลยครับผมจะขอเริ่มจากหมูแดงก่อนนะ หมูแดงครับหมูแดงหืมน้ำเยิ้มๆเลยดูดิ หูด้วย อื้อหือ หือ กินแตงด้วยกินแตงด้วย หือ นี่ครับเป็นน้ำซุปของเรานะครับผม อือหือ อร่อยครับต่อไปเรามาชิมหมูกรอบกันเลยนะครับ หมูกรอบฮะหมูกรอบทำเองฮะ กว่าจะทำเล่นนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับไปฮะ อือหือ อือหือ
เดี๋ยว
อร่อยฮะ น้ำซุปด้วยน้ำซุป อือหือ อร่อย หอมกรอบ ทั้งหมูแดงหมูกรอบนะครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้าวหมูแดงหมูกรอบฉบับ บ้านๆนะครับแต่ว่ารสชาตินี้ไม่บ้านแน่นอนนะครับผม โอเคครับขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ InEatCub Channel ขอบคุณมากครับไปฮะ